อุ้ยเอาไหมคหาึ่งยืนอู่ตรงนี้ยืนยืนนยืนู่ตรงนี้ยืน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 ยนยืนยืนนยืนยืยืนยืนยืนยยืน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 ยืยืนยืนนยืนนยืนืนยืนยนยืนยย

เด็กเด็กมันไม่ให้มันไม่ให้มันไม่ให้ นี่ไงไข่บานยนอั่้ามาอยู่ในีก็มีมาดูิอ๋อนั่นไงนั่นไงพรกไก่เขาอบอยู่เอาไปกินโอ้้หลายฟองเลยรู้นน ค่อยถือไปหาคุณป้านีไนี่จค่อยคอยหยิบไข่นี่นดียเอาใครได้แล้วเดินไปหาคุณป้าตรงประตู มีอยู่นี่ดูเบาๆนะคะเออไหนอเล็กช่วยมีดูหน่อยค่ะโอเคเยี่ยมพี่ชเอาแล้วสองคนนี้โดนขังในนี้แน่เลยอเล็กเดินออกไปเลยค่ะอะไรอะไรแวนแล้วเดี๋ยวไปน้ำควายแล้วเร็ว เพ็ดหยิบเลยลูกระวังระวัง <Days> อุ้มไก่อะเอาเยใไกไปอากอจับรูเบาๆนะคะจับหน่อยคะขอจับ อันเล็กอันเล็กไม่วิ่งนะคะไม่ต้องกลัวลูก ใอื่นบ้างอ่าพอยังค่อยเดินด้วยสูกินธรมชาติเล้าไก่ไม่ค่ะม่แยะไหเอยูรเอาไปอาไปแล้วค่ะเดินค่อยๆเดินลูก